ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวสายบันเทิงนะคะ วันนี้ก็ได้รับการแจ้งข่าวมาจากทางอาเหลืองบริสุทธิ์ เจ้าของบทเพลงคืนลับฟ้านะคะ ที่เป็นเพลงที่โด่งดังเมื่อหลายสิบปีก่อนเลยนะคะ ตอนนี้มีคนนำมา cover นำมาร้องมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปออกทีวีด้วยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ไม่ทราบว่าอาเหลืองบริสุทธิ์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็เต้ยศรีสุดามีหน้าที่รับเป็นผู้แทนในการดูแลลิขสิทธิ์ ตอนนี้มีผู้นำไปลง YouTube แล้วก็นำไปร้องตามสถานที่ต่างๆ เราไม่ว่าค่ะนะคะอาเหลืองฝากบอกมา แต่ถ้าทำแล้วเกิดรายได้ ท่านก็ขอบอกว่าแจ้งท่านด้วยนะคะ ในส่วนใดที่จะเป็นส่วนของที่ท่านจะได้รับในเรื่องของผลประโยชน์ของลิขสิทธิ์นี้ เราก็ควรที่จะให้ท่านด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีสงสัยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในวงการบันเทิง สามารถสอบถามมาได้ค่ะ ยินดีรับเรื่องร้องเรียนด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ใดที่เกิดความเดือดร้อนนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ เพลงคืนลับฟ้าอาเหลืองบริสุทธิ์นะคะ เป็นเพลงที่มีภาษาทั้งภาษาขแมร์เนาะ แล้วก็ภาษาไทยด้วย เป็นเพลงที่อมตะเลยทีเดียว ต้องให้ความยุติธรรมแก่ท่านตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยว เต้ยศรีสุดา Channel ค่ะ